สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
สวัสดีครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่กับรถเข้าใหม่นะฮะเป็นรุ่นที่เพิ่งจะเคยรีวิวเลยนะครับ ครั้งแรกนี่คือ MITSUBISHI Outlander นะฮะ สองจุดสี่ จี ที Premium ตัวนี้เป็น PHEV Plug-in Hybrid นะฮะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวครับท่านผู้ชม ตอนที่ออกห้างป้ายแดงเนี่ยนะฮะ มีค่าตัวคร่าวๆนะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับ วันนี้นะฮะ ราคาเหลือแค่ หนึ่งล้านกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ นี่เป็นรถยนต์นะฮะ อ่า Plug-in Hybrid ของ Mitsubishi นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ การวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ ทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย จะวิ่งได้ ห้าสิบห้า กิโลเมตรเลย ก็ต้องถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ใครหาอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบเลย ผมจะรีวิวทุกซอกทุกมุม เดี๋ยวตามไปรับชมพร้อมๆกันครับ ครับท่านผู้ชมมากันที่ด้านหน้านะฮะ รูปร่างหน้าตาเขาก็ อันนี้ <laughs> เหมือนอะไร เหมือนไททันไหมนะ คล้ายๆ คล้ายๆรถกระบะไททันเลยนะฮะท่านผู้ชม อ่ะ มาเริ่มกันเลยที่ไฟหน้านะฮะ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ไฟ daytime มีมาให้นะฮะ แต่ไม่ใช่ แอล อี ดี เต็มระบบ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะฮะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นนี่เลย โครเมียมนะครับ มีสัญลักษณ์ Mitsubishi นะครับท่านผู้ชม และนี่ที่ฝากระโปรงนะฮะ มีโลโก้ Outlander อยู่นะฮะ รายละเอียดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าสำหรับเจ้า Outlander คันนี้นะครับ ก็รูปทรงก็ลองดูเอานะว่าชอบหรือไม่ชอบนะฮะ แต่ผมก็เฉยๆนะ อ่า ความรู้สึกผมเฉยๆ อ่ะ ดูโครงสร้างกันนะฮะท่านผู้ชม เปิดฝากระโปรงเลย มา โอ้ ไม่มีโช้คนะ นี่เป็นเหล็กค้ำยันอยู่นี่นะฮะท่านผู้ชม โอเค ช่องผมจะดูโครงสร้างนะ เริ่มจากฝากระโปรงหน้า เนี่ยเดิมเลยเนี่ยท่านผู้ชม เห็นสีป่ะ ความสม่ำเสมอของสีนะ เป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ เม็ดอาร์ค สติกเกอร์มอก สันลอนการขึ้นรูปนะฮะ รูกลมๆนะครับ ลูกยางนี่ตะเข็บนะฮะ ฝากระโปรงเดิม แบบนี้ดูฉนวนกั้นความร้อนหมุดทุกตัวยังอยู่นะฮะ เนี่ยสันลอนขึ้นรูปเนี่ยดูให้ดีเนี่ย เนี่ยพวกสันลอนพวกนี้เนี่ยเห็นไหมมันเป็นธรรมชาติเนี่ยลูกลูกศรเห็นไหมครับ แล้วก็เม็ดอาร์คไล่เรียงมาจนถึงน็อตยึดฝากระโปรงเห็นไหมครับ น็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับไม่แกะไม่ถอดไม่ขันแบบนี้เกรด A บวกบวกแน่นอนนะฮะอ่าภาษารถยนต์มือสองเขาเรียกว่าน็อตไม่ขยับ น็อตซอกก็ไม่ขยับอยู่แล้วนะฮะถ้าน็อตตรงนี้ไม่ขยับ ซุ้มโช้คนะฮะ marking ต่างๆยังอยู่นะฮะเม็ดอาร์คชัดเจนไล่เรียงมาที่แก้ม แก้มชิ้นด้านซ้ายเนี่ยน็อตไม่ขยับเห็นไหมครับอ่าไล่เรียงมาจนถึงคานเม็ดอาร์คเนี่ยคานเนี่ยนะดูสีคานกับสีเนี่ย สีเดียวกันนะฮะเป็นสีเดียวกันเลยนะฮะไล่เรียงมา จนถึงคานด้านหน้านะมีสติกเกอร์อยู่นะครับอ่าโอเคมีฝาครอบพลาสติกอยู่ นะฮะแล้วไล่เรียงมาจนถึงคานด้านขวามาจนถึงแก้มนะฮะนี่เห็นไหม น็อตไม่ขยับ ไล่เรียงมาจนถึงน็อตซอกนะน็อตยึดฝากระโปรงซุ้มโช้คเดิมสนิท อ่ะทีนี้มาดูเครื่องยนต์ครับท่านผู้ชม นี่คือเครื่องยนต์เบนซินนะฮะอ่า สองจุดสี่ ลิตร ตัวนี้เนี่ยนะฮะรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยจะให้พละกำลังสูงถึง สามร้อยห้า แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่านะฮะนอกจากจะประหยัดแล้วพละกำลังเนี่ยเหลือเฟือเลยและสะอาดมากๆเห็นไหม เดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะฮะห้องเครื่องสะอาดมาก คันนี้เนี่ยเกรด A อีกแล้วนะฮะห้องเครื่องสมบูรณ์นะครับไม่มีชนแน่นอนผมรับประกัน มาถึงช่วงล้อนะฮะท่านผู้ชมนี่คือล้อแม็กอลลอยนะฮะมาพร้อมกับยาง ยี่ห้อดันลอป นะฮะซีรีส์ของยางก็ สองสองห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ปีของยางใหม่มากนะท่านผู้ชมสัปดาห์ที่ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสาม ดอกยางลึกๆเลยเนี่ย ใช้ได้สองปีแบบสบายๆเลยนะฮะแล้วขอบล้อเนี่ยนะฮะ สมบูรณ์นะครับยางก็สมบูรณ์มากๆครับ นี่ที่แก้มด้านขวานะฮะมีสัญลักษณ์นะฮะ Plug-in Hybrid EV นะฮะสีฟ้าๆนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะท่านผู้ชมมีกล้องด้วยนะฮะน่าจะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับมือเปิดเป็นโครเมียมมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless คิ้วกระจกทั้งสี่บานตัดด้วยโครเมียมเห็นไหมครับ เส้นสายในการเดินด้านข้างก็ สวยงามนะอ่ามาดูด้านข้างแล้วดูได้หน่อย นะครับด้านหน้าเนี่ยเหมือนกระบะไททันมากเกินไป <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะ มาดูโครงสร้างเลยเริ่มจากประตูบานแรกครับ นะตะเข็บเดิมๆนะเนี่ยความสม่ำเสมอของสี นะฮะท่านผู้ชมแบบนี้เดิม นะ อ่าน็อตซอก น็อตซอกก็เดิมๆท่านผู้ชมนะฮะอ่าแป้นคันเร่งแป้นเบรกหัวน็อตซับในไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำแน่นอน นะครับแกะดูกระดูกงูหน่อยนะด้านบนก่อน นี่ เห็นเม็ดอาร์คไหมฮะท่านผู้ชม เดิมๆเม็ดอาร์คถี่มากเลยนะ อ่า รถสีขาวนะฮะเดิม ลูกยางสมบูรณ์ นะชายล่าง อืมเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คชัดๆนะฮะที่เสา B ที่เสา B ก็จะมีสติกเกอร์ด้วยนะท่านผู้ชม อ่าสติกเกอร์ก็จะเป็นการเติมลมยางนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น คิว อาร์ code ต่างๆนะฮะอ่าโอเคนะฮะน็อตเห็นไหมน็อตบานพับน็อตหมุดบานพับนะฮะประตูบานถัดไปเดิมสนิทเสา B สวยนะอ่าบานแรกผ่านบานที่สองตะเข็บเดิมนะเนี่ยสัมผัสรู้เลยนะโอเคเม็ดอาร์คชัดๆคมๆนะอ่าชายล่างเห็นเม็ดอาร์คแล้วนะฮะสบายใจอย่างนี้ใส่คืนให้เรียบร้อยนะอ่าซับในต่างๆนี่อะไรบ้างอะเนี่ยอ่าที่ชาร์จไฟนะท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าอยู่ตรงนี้เลยด้านขวานะสะโพกขวาอ่าไม่ใช่ถังน้ำมันนะอ่าไล่เลียงมาด้านท้ายครับท่านผู้ชมด้านท้ายก็สวยงามนะไฟเบรกเป็น แอล อี ดี เห็นไหมฮะอ่าสวยงามเลยนะมีกล้องมองหลังนะฮะมีสัญลักษณ์นะฮะ Outlander PHEV เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายนะฮะสี่ตำแหน่งนะครับฝาท้ายเนี่ยนะฮะเป็นไฟฟ้าตรงไหนอ่าเป็นไฟฟ้าโอเคเปิดฝาท้ายขึ้นมาแล้วดูโครงสร้างดูตะเข็บเนี่ยเดิมเนี่ยเห็นไหมเม็ดอาร์คไล่เรียงเดิมๆแบบนี้ครับนะฮะน็อตเนี่ยเห็นไหมน็อตบานพับไม่ขยับไม่แกะไม่ถอดซอกเห็นไหมร่องน้ำรางน้ำเนี่ยเม็ดอาร์คไล่เรียงเนี่ยชัดยาวลงมาเลยนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับเม็ดอาร์คชัดเจนซอกร่องน้ำรางน้ำไล่เรียงมาเหมือนกันซ้ายและขวานะครับที่เก็บสัมภาระเห็นไหมครับกว้างนะฮะอ่าเก็บของได้ใส่รองทงรองเท้ากว้างขวางนะฮะสามารถพับได้ด้วยนะเบาะแถวที่สองเนี่ยใส่ของได้เยอะนะฮะท่านผู้ชมเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะฮะเบาะแถวที่สองเนี่ยพับราบเรียบเลยนะแล้วก็ยัดเครื่องซักผ้ายัดตู้เย็นเข้าไปได้เลยนะครับกว้างมากนะฮะเวลาปิดก็ปิดไฟฟ้าอืมเห็นไหมครับโอเคทีนี้มาดูด้านซ้ายนะฮะอ๋อนี้ต้องเปิดนะอันนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะอ่าประตูบานที่สามตะเข็บเดิมเนี่ยสันลอนเนี่ยมันชัดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนะความสม่ำเสมอของสีดูให้ดีเม็ดอาร์คชัดๆครับ ชายล่าง เห็นไหมฮะ อ่าผมรีวิวเนี่ยก็คือจะแกะทุกจุดนะฮะท่านผู้ชมในเรื่องของโครงสร้าง ก็อาจจะเสียเวลาในการรีวิวหน่อยนะฮะแต่ก็ ลูกค้าที่ดูแล้วก็จะได้ความชัดเจนนะฮะอ่า นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะสื่อออกไปนะครับนี่เดิม เดิมเห็นไหม ผ่านดูซอก อ่า เม็ดอาร์ค ชัดๆเลยเม็ดอาร์คถี่มาก ตูบานหน้านะอ่า ชายล่าง อืม คมๆเลย นะเดิมสนิทครับท่านผู้ชม โครงสร้างเนี่ยสวยแน่นอนนะฮะ หมุดเดิมไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีจมน้ำ หลังคาก็มีเนี่ยนะราวหลังคาสามารถใส่แหลกได้นะฮะบางๆสรุปให้เลยครับนี่คือตัวอ่า Mitsubishi Outlander สองจุดสี่ จี ที Premium Plug-in Hybrid นะฮะ PHEV ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะอ่าบอดี้เนี่ยผมรับประกันได้เลยว่าสวยทั้งคัน ภาษารถยนต์มือสองเขาเรียกว่าน็อตไม่ขยับสักชิ้นเดียวครับ มาดูภายในห้องโดยสารนะฮะท่านผู้ชมในตำแหน่งเบาะ นั่งแถวที่สองนะฮะภายในเนี่ย ตกแต่งด้วยสีดำหมดเลย เบาะแผงข้างพื้นหลังคา คอนโซลสีดำหมดนะฮะ เบาะที่ผมนั่งอยู่นี่นะฮะท่านผู้ชมก็เป็นเบาะหนังนะฮะอ่า โอเคนะฮะนั่งได้สามตำแหน่งนะหนึ่งสองสามแต่จริงๆก็นั่งได้สองแหละนะฮะ ก็เอนได้นะ ปรับได้ไหม ปรับเบาะได้ป่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยนะ อ๋อปรับได้นี่เห็นไหมปรับพนักให้ชันขึ้นมาได้ นะฮะนอนนี่อ่าอันนี้เอนสุด นะครับ ที่เท้าแขนนะฮะใส่ขวดน้ำได้ นะครับเบาะหนังสภาพดีนะฮะไม่ใช่หุ้มใหม่นะหนังเดิมไม่มีย่นเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนั่งสบายอยู่แล้วนะฮะ legroom headroom เหลือๆนะฮะและนี่ แผงข้างนะฮะท่านผู้ชม บุหนังกระจกไฟฟ้า อ่ามือเปิดโครเมียม นะครับ มี safety belt นี่มี มือจับเสา บีมีแอร์แบ็กนะฮะถุงลมนิรภัยเบาะด้านหน้าใหม่ นะครับนี่มีกระเป๋าจิงโจ้ นะครับช่องแอร์แถวที่สองนะฮะช่องเสียบ ปลั๊กไฟ ช่องเสียบ ยู เอส บี ครบครัน นะครับสภาพโดยรวมดีนะฮะไฟส่องในเก๋ง นะครับพื้นเพิ้นใหม่หมดนะฮะท่านผู้ชม โอเคเลย นะฮะนี่คือรถ ที่นั่งสบายอีกรุ่นหนึ่งนะฮะแต่เบาะเนี่ยผมก็คิดว่า มันมันคงจะสู้รถเก๋งซีดานใหญ่ๆไม่ได้ นะฮะแต่ก็นั่งได้นะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะฮะกับเจ้า Outlander นะฮะแผงข้างประตูสวยงามนะ บุหนังนะฮะนี่ลายไม้สีดำ กระจกไฟฟ้านะฮะตกแต่งด้วยสีดำตรงนี้นะเป็น piano black นะฮะ central lock ล็อกกระจกกระจกปรับพับไฟฟ้านะฮะเบาะที่ผมนั่งอยู่เป็นเบาะหนังนะฮะสภาพปีกเบาะยังไม่ทรุดนะท่านผู้ชม มีด้านหลังนะฮะเห็นไหมนี่อ่าตามมือมาเลยนะนี่ที่เปิดถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ที่เปิดฝากระโปรงหน้าไล่เลียงขึ้นมานะฮะนี่ระบบความปลอดภัยเตือนการชนด้านหน้านะฮะอ่า parking sensor นะฮะ อ่าแล้วก็เปิดฝาท้ายไฟฟ้าต่างๆ และนี่ นะการลื่นไถลนะฮะอ่าช่องแอร์เข้าไปที่เรือนไมล์ เรือนไมล์นะฮะก็จะเป็นเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพวก บ่งบอกนะฮะอ่าไฮบริดนะครับชาร์จ Eco นะฮะ Outlander PHEV นะครับตรงกลางเป็นบอกค่าต่างๆของตัวรถนะฮะเกียร์น้ำมันนะครับเลขไมล์ใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโล นะครับรถปีอะไรอ่ะปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็ตกเฉลี่ยแล้วปีหนึ่ง ประมาณเกือบเกือบ สามหมื่น โล นะฮะ สามหมื่น โลนิดๆนะฮะก็ต้องถือว่าใช้งานอยู่ในเกณฑ์ที่ตึงๆสักนิดนึงนะ อ่าเพราะว่า อย่างที่อย่างว่าท่านผู้ชมเป็นรถอะไร เป็นรถประหยัดน้ำมันถูกไหม เราอ่านใจเจ้าของเดิมได้เลยเขาต้องการซื้อเนี่ยเพราะเขาใช้งานเยอะเขาเลยต้องการประหยัด ถูกไหมฮะอ่าฉะนั้นเลขไมล์ก็ตึงๆไปหน่อยแต่ก็รับได้นะอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ นะครับท่านผู้ชมด้านขวาเป็นตัวเลขบ่งบอกความเร็วมีตัวเลขให้ถึงสองร้อย นะครับแล้วก็มีปุ่มพุชสตาร์ทนะฮะถัดลงมานะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะมี paddle shift นะฮะซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวก นะครับรับสายวางสายได้มี cruise control นะครับอ่าระบบความปลอดภัยจัดเต็มสภาพเบาะอ่าสภาพ พวงมาลัยเป็นหนังเดิมนะฮะไม่ได้หุ้มใหม่ นะครับพวงมาลัยเบามาก เบามาก โอเคเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ ดูหลังคาครับท่านผู้ชมสีดำไม่มีรอยเจิมรอยยันที่ใส่กรอบแว่นนะฮะ อืม นี่ไฟส่องสว่าง นะฮะท่านผู้ชม โอเคพวก parking sensor พวกเข็มขัดนิรภัยมันเตือนอยู่ตรงนี้นะ อ่ากระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ นะครับที่บังแดดนะครับเป็นสีดำมีกระจกนะฮะอ่าสองหน้ามีไฟด้วยยังตึงๆอยู่เลยไหม อ่ากระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำ นะครับถัดลงมาเป็นหน้าจอเห็นไหมฮะ เล่นมัลติมีเดียได้นะครับอ่าแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่องแอร์สองช่องขนาบข้างนะครับ ถัดลงมาเป็นระบบทำความเย็นเป็นแอร์ออโต้นะฮะ ไฟฉุกเฉินนะครับ ไล่มาที่คอนโซลตรงนี้นี่เห็นไหมฮะ อ่า เป็นพวก อ่า ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ power outlet นะครับ อ่า active นี่ฝาท้าย ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ โอเค แล้วก็ blind spot monitor นะ เตือนการแซงนะฮะ อ่า แล้วก็ เอ ซี ต่างๆ Eco Mode นะฮะ ต่างๆ นะครับ ถัดมาที่คอนโซลเกียร์นะฮะ ใส่ขวดน้ำ ใส่แก้วน้ำได้สองแก้วนะครับ นี่หัวเกียร์เขาคล้ายๆ พี อูด อ่ะ ในสมัยก่อนนะครับ ต้องอาศัยความคุ้นชินสักนิดนึงนะท่านผู้ชม อ่า แล้วก็เนี่ยโหมดการขับขี่นะฮะ อ่า มี สี่คูณสี่ สี่ ดับเบิลยู ดี โหมดสปอร์ตนะฮะ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้ เบรกโฮ นะครับ อ่า ใช้งานได้หมดตรงนี้นะฮะ แล้วนี่ที่เท้าแขนเปิดมาใส่ของได้ ช่องแอร์ตรงนี้สองช่องเห็นไหมครับ ตกแต่งด้วยนะ สีดำๆนะครับ มีแอร์แบ็ก เก๊ะใส่ของนะ สภาพใหม่มากเห็นไหมครับท่านผู้ชม เบาะพรมพื้นต่างๆ ก็ต้องถือว่าเนี้ยบเลยนะฮะสำหรับเจ้า Outlander คันนี้นะฮะ สวยหมดแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลองขับกันสักหน่อยนะฮะ ผมก็ไม่เคยขับรถยนต์รุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวไปทดลองกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมอยู่บนถนนจริงแล้วนะฮะ กับเจ้า MITSUBISHI Outlander นะฮะ สองจุดสี่ จี ที Premium PHEV Plug-in Hybrid ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สีขาวนะฮะ รถคันนี้ออกห้างป้ายแดงก็ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้ราคาเหลือแค่ หนึ่งล้านกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไป เจ็ดแสน กว่านะฮะท่านผู้ชม โอ้โห รถคันหน้ายับเลย เห็นรถลากอยู่นะฮะ ขับขี่ด้วยความมีสตินะครับ อ่า ไม่ประมาทนะครับท่านผู้ชม อุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลานะครับ อ่า มาพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกก่อนเลยนะฮะ แอร์เย็นเร็ว แอร์เย็นเร็วนะฮะ นิ่ม นุ่มนวลเลยนะ เครื่องยนต์เงียบนะฮะ พวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือนะครับ เนี่ยผมชอบ มันเต็มมือพอดีนะฮะ ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ทัศนวิสัยดีนะฮะ กระจกมองข้างมองได้ชัดเจน อ่า โอเคนะครับ เบาะก็มีความกระด้างกระด้างหน่อยนะ ไม่นุ่มนะ ไม่นุ่ม ไม่นุ่มนะฮะ ตึงๆ เป็นหนังตึงๆ นะครับ โอ้โห เห็นไหมท่านผู้ชม ดูรอดไหมเนี่ย กล้องดูดิรอดไหมเนี่ย เห็นไหม โอ้โห หนักเลย ชนหนักแบบนั้นนะฮะ น่าจะต้องขายซากนะ ซ่อมไม่ไหวหรอก ถ้ามีประกันนะ ถ้าไม่มีประกันก็โชคร้าย โอเคครับ ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะฮะ โดยการชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม สามารถทำความเร็วนะฮะที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยวิ่งได้ถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตร โอ้โห ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ถ้าถ้าอ่าสมมุติว่านะไปกลับที่ทำงานเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบห้า กิโลเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย นะฮะ ก็ต้องถือว่าเป็นรถที่ safe ๆเลยนะฮะ นี่เครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังเท่าไหร่ สามร้อยกว่าม้า โอ้ย นิ่งๆเลยท่านผู้ชม นะ ลองดูหน่อยสินะ ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด โอ้โห นะ เอาพอ เอาพอสังเขป นะฮะท่านผู้ชม อ่า ก็ทำความเร็วได้นะฮะ เป็นรถที่ โอ้เนี่ยผมลองโยนหน่อยนะ ช่วงล่างนุ่มนวลนะ อ่า ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอม ขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารด้วยนะครับ และตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย นะฮะ อเนกประสงค์สุดๆครับ เมื่อกี้กดไปร้อยเจ็ดกว่า นะฮะ ก็พอหอมปากหอมคอ นะฮะท่านผู้ชม คันนี้สภาพดี ขับดี นะฮะ ช่วงล่างดี เกียร์เปลี่ยน smooth นะฮะ อัตราเร่งกับปูดปาร์ตเห็นไหมฮะ และที่สำคัญประหยัดด้วย นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาเราได้เลย โทรหาผมได้เลยนะฮะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า ผมรับสายเองนะครับ อ่า คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันเลย ที่สภาพดี ผมรีวิวครั้งแรกนะ กับเจ้า Outlander นะฮะ ก็ ก็โอเคนะครับ ท่านผู้ชม ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Mitsubishi ต้องการประหยัดน้ำมันก็จิ้มได้เลยคันนี้ การรีวิวของผมนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ นั่นจะเกิดจาก นะฮะ เป็นข้อเท็จจริงนะฮะ เป็นความจริงนะครับ รีวิวรถหนึ่งคันเนี่ย ผมต้องการนำเสนออะไรที่มันตรงไปตรงมานะฮะ ชัดเจนลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ แห่งหนตำบลใดจังหวัดไหนนะฮะ ถ้าดูคลิปวิดีโอผมอยู่ก็สามารถที่จะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อกับผมได้เลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการรีวิวรถหนึ่งคันให้เห็นทุกซอกทุกมุม นะฮะ ให้เห็นทุกสัดส่วนนะฮะ แล้วรายงานสภาพความเป็นจริงให้ลูกค้าได้รับชมในช่องนี้ รถทุกคันที่ผมนำมารีวิวผมคัดแน่นอนท่านผู้ชมไม่ต้องห่วง ผมต้องการขายรถไหมผมต้องการ นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะฮะ ที่ต้องการควบคู่ไปด้วยก็คือ ผมต้องการมีชื่อเสียง ผมต้องการทำช่องนี้ให้ประสบความสำเร็จ นะครับ และผมต้องการให้ลูกค้าผมได้ของดีได้รถดีไปใช้งาน นะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ในการ ประกอบสัมมาอาชีพนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้พูดจากใจนะครับ ฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหากชื่นชอบการรีวิวนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับท่านผู้ชมที่สมรรถนะดีสภาพดีครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ MITSUBISHI Outlander นะฮะ สองจุดสี่ จี ที Premium เป็น Plug-in Hybrid PHEV ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวนะฮะ บอดี้รอบคันผมดูแล้วนะครับ โครงสร้างดีมากๆนะฮะ ไม่เรียกว่าน็อตไม่ขยับทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็ภายในก็ดูแล้วมีความเรียบร้อยมากๆอีกคันหนึ่งเลยนะฮะ ทดลองขับก็ทดลองแล้ว ดีจริงครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะฮะ วันนี้ขายแค่หนึ่งล้านกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า นะฮะ ผมรับสายเองนะครับ หากใครชื่นชอบนะฮะ การรีวิวหรือว่าการนำเสนออะไรที่มันตรงไปตรงมาแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ขอย้ำจุดยืนครับว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลาง ที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ น่าใช้ครับ ประหยัด